ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft Survival Survival ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ มันเป็น mini map เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ลืมละ ขั้นแรกเลยนะฮะ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยชนะสักที <laughs> อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ แฮ่ มา ไม่ส่งไม่สนละ ไปนี่เลยละกัน อ้าว เปิดคลิปมาก็แตก ดูดิ มันมาแล้วนะ เชี่ย อย่างนี้ผมต้องคาอ้าว เรียบร้อยครับ มาเด้ เล่นอย่างไกลอ่ะ เฮ้ย สีส้มด่านนี้อีกละโอ้ย ดูดูดูกันต่อ มือใหม่ครับ มือใหม่จริง มือใหม่จริงบอกเลยน้องเอ้ย แล้วกูจะขึ้นยังไงครับเนี่ย มาดิ ระวังตกนะน้อง ระวังตกนะ โว้วโว้วโว้ว ไฮ้ ไฮ้ อะไร ตาย เฮ้ย มาว่า ตายแล้ว มึงเกิดปะน่ะ เกิดเฉยว่ะ มึงเกิดได้แค่ชีวิตเดียวเองไรน้อง ไปแล้วจ้า เขาไปอัพก่อนละกัน ชึบ แล้วก็อัพ อัพยังไงวะ นี่ไง อัพเสร็จแล้ว แล้วก็มาซื้ออันนี้ มึงไม่ละมึงมึงไม่มีปัญญา ทุบเตียงก็หรอก อ้าว ไอ้สัตว์ เอาคืนกูเหรอ เอาคืนกูแน่ ไอ้สัตว์เอ้ย เอาใหม่ อย่าไปกลัว มา สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ทีมสีเขียว เพราะว่าผมเหนียว เร็วๆดีลูกพี่ ขั้นแรกนะครับ เราต้อง วิ่ง ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ไป ทำไงวะ ทำไงให้เร็วๆวะ ผมยังไก่ อ่า อ่า <laughs> มาดิ อย่าตกละกัน อ่า อ่า เอา ก็มาอัพอันนี้ อ่า แล้วก็มา เอาดาบปึ๊บ ไปส่งคำ ปึ๊บ แล้วก็เก็บเพชรก่อนละกัน อ่า ก็เก็บไว้ก่อนละกัน ไป ตอนนี้ยังไม่มีใครมาตรงกลางครับผม มันกำลังจะมา อ่า กลับบ้าน ไปอ้อมเตียงครับ ไปอ้อมเตียง ชึบ เอาเพชรคืนมา แล้วก็ ปึ๊บ โอ้ พระเจ้า ขอต่อก่อนละกัน อย่าเพิ่งมานะจ๊ะ ฮ่าฮ่า โอเค อืม มีคนฆ่ากันละวะ ชึบ โอ้โห อัพเลยละกัน อัพไงวะ นี่ ขอชุดเกาะหน่อยลูกพี่ เก็บเพชรไว้ก่อนละกัน มา โปรดอย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ย แม่ มันช่าง ฮ่าฮ่า นายตายซะ ฮ่าฮ่า งอฮ่าอะไรล่ะ เฮ้ย ตานี้มาว่ะ เฮ้ย มันมา เฮ้ย ไม่นะพวก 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 เอ้ย กูตาย โอ้โห ไอสัตว์ กูไม่เล่นละไอสัตว์ แล้วเจอกัน